Golf Eng วันนี้เนี่ยนะครับ เราก็ยังอยู่ที่ร้าน Transview Golf ที่ตึกเคียนหงวนถนนวิทยุเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมก็ยืนอยู่ข้างๆกับน้องจีนอัธยาทิติกุลนะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่รู้จักเขาไม่ได้แล้วนะครับ ในยุคนี้แถวบ้านจะเรียกว่าเชย จะเรียกว่าเอาแล้วนะฮะเพราะว่านี่คือเด็กไทยที่ไปสร้างผลงานทางด้านกีฬากอล์ฟระดับโลกได้แชมป์ตั้งแต่เป็น amateur ก็คือเป็นมือสมัครเล่น แต่ไม่ได้เป็นแชมป์สมัครเล่นนะฮะ แชมป์ระดับ professional แต่เป็น amateur เข้าใจไหมฮะ คือเป็นแชมป์ในรายการที่เรียกว่าเป็นมืออาชีพ แต่ตอนนั้นยังเป็นมือสมัครเล่น และยังเป็นวัยรุ่นเอาชนะพวกรุ่นน้ารุ่นป้าเลยทีเดียวครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเรามายืนอยู่กับอาวุธครับ จะเป็น warrior หรือจะเป็นนักรบเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องมี your เรียกว่า your weapons นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับนักกอล์ฟเนี่ยนะฮะนี่คือนะโอ้โหนะฮะตัวทำเงินนะฮะตัวทำเงินเนี่ยนะครับ อันนี้คือหลักล้านแล้วนะฮะได้มาหลายล้านแล้วนะฮะแล้วไม่ใช่ล้านรอเรือนะครับ ได้มาหลายล้านเลยแต่จากร้านไหนก็คือจากร้าน Transview เนี่ยนะครับ ก็เป็นคนที่จัดไม้กอล์ฟเนี่ยนะครับให้กับจีนอยู่ตลอดมา
ใช่
ตั้งนานตั้งนานแล้ว How long have you been receiving golf clubs from คุณ Eddie and Transview Golf?
Oh, it's long time. It's like, yeah, since I was like 12, I
Since you were a kid? 12. Okay.
guess around.
And you're 18 now, right?
Yeah.
นะครับ So how often do you practice golf in a week?
I have practice every day.
Every day.
Every day. Yeah, but it's not that much in each day นะคะอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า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 
ใช่
Like 6 hours a day?
It depend คือจะ6ชั่วโมงก็ได้
Okay.
6 hour but like
Okay.
แล้วก็คือซ้อมแล้วก็เหนื่อยก็พักก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าวันไหนที่มีงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบไปซ้อมนิดนึงให้ยังคงอยู่ว่าแบบยังคงกอล์ฟอยู่เพราะอย่างที่รู้กอล์ฟมันต้องซ้อมตลอด
อ่าแต่ อืม ครับ ใช่ใช่ใช่แล้วภาษาอังกฤษก็เหมือนกันครับก็ต้องซ้อมตลอด อย่ามาถามนะว่ากี่เดือนถึงจะเก่งครับผมบอกครับตลอดชาติครับ ฝึกไปเรื่อยทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะ so วันนี้เนี่ยนะครับก็คือจีนก็จะซ้อมกอล์ฟเนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์กอล์ฟใช่ไหมครับ เรามารู้จักเลยดีกว่าครับ ในศัพท์วงการกอล์ฟเนี่ยเขาเรียกว่า WITB What's in the bag เนี่ยนะฮะเรามักจะคนที่ชอบกอล์ฟหรือว่าคนที่บ้าอุปกรณ์กอล์ฟอย่างผมเนี่ยเราจะชอบเหมือนกับสงสัยนะครับนะฮะกับถุงกอล์ฟชาวบ้านว่าเฮ้ยถุงกอล์ฟชาวบ้านเนี่ยเขาตีอะไรกันใช่ไหมฮะเรามาเข้าจากคนขับรถก่อนดีกว่านะครับ นั่นก็คือ driver นะฮะวงการกอล์ฟเนี่ยนะครับ golf clubs นะครับก็คือ you are allowed to carry 14 golf clubs นะครับ you are allowed to คือได้รับอนุญาตที่จะขนไปได้ 14 อัน แต่ที่จริงแล้วจีนก็บางทีก็มีมากกว่า 14 อันไหม
ใช่ค่ะมันต้อง มากกว่า
แบบสลับไปเอ้ยสนามนี้เปลี่ยนนู่นไปนี่ใช่ไหมแต่เรามาลองดูดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ขออนุญาตเปิดนะฮะ head cover ก่อนทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้ครับ
ได้ It's have a name.
Top
Top, yeah, it's name Top ไม่มีคือใครคือตัวอันนี้ที่มันอยู่จริงก็เลยตั้งชื่อ
Top คือ ใคร Are you sure it's not your special friend or something?
No, no way.
ไม่ใช่เด็กชายชื่อท็อปมาให้คุณใช่ไหมไม่เกี่ยวนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ว้าวนะครับของไม้ของจีนเนี่ยนะครับ ใช้เป็น Epic Flash นะครับ
Colorway Epic Flash
Epic Flash นะครับ แล้วก็เป็นตัว Sub Zero ด้วยเนี่ยนะครับ
ใช่
อันนี้หายไปไหนอะ
หายไปเพราะว่าจีน อืมคือหนูไม่ชอบแบบหัวที่มันหนักอะ
อ๋อ แล้วก็ถอด weight ทิ้งไปเลย
ใช่
อ่ะแล้วมันจะไม่ทำให้เขาเรียกว่า CG เนี่ย center of gravity เนี่ยนะครับ ก็คือมันจะยิ่งถ่วงไปตรงนี้มากขึ้น จะยิ่งทำให้ลูกมันพุ่งเปล่า
ค่ะ ใช่ใช่เขาเป็นคนตีโด่งเลยอะค่ะพอมันหนักแล้วมันโหนยิ่งโด่งเข้าไปอีกอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่วันนั้นแอบเห็นวันนั้นแอบเห็นคุณก็แอบเห็นผม ผมก็แอบเห็นคุณเนี่ยนะฮะที่สนามไดรฟ์แห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
<laughs>
ผมเห็นแล้วคุณจะตีเหมือนกับคือลูกมันจะค่อยๆมันจะลอยขึ้นไปอย่างนี้
โด่งใช่
มันไม่ได้เป็นพวกลูกที่มัน penetrate penetrate แล้วมันจะพุ่งทะยานเข้าไปใช่ไหมดังนั้นเราก็ต้องใช้อันนี้ใช่ไหมแต่นักกอล์ฟเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้
ฉีก
latest model ก็คือพวกรุ่นใหม่ล่าสุดบางทีอาจจะใช้ previous models ถ้ามันเข้ามือกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก้านก็เป็น Basilius นะครับก็ได้จากร้าน Transview เหมือนกันใช่ไหมฮะโอเค50 กรัม
50 กรัมใช่ Fit
Flex S เลยเหรอโอ้
S ใช่ใช่
แข็งแรงนะเนี่ยเราเนี่ยอันนี้เป็น S ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ไม่แข็งแรง S น่าจะของผู้ชายเลย
อันนี้ใช้มากี่ปีแล้ว How long have you been using this club?
I think I guess like
ตั้งแต่มันออกมาเลยมั้ง
ใช่ใช่ค่ะใช่ไหม
At least อย่างน้อย 2 ปีแล้วนะ ไม้ต่อไปของนักกอล์ฟเนี่ยนะฮะเขาจะเรียกว่า fairway fairway ก็คือเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็คือเนี่ยหญ้าสั้นๆนะฮะในสนามกอล์ฟเนี่ยนี่คือจะเป็นเริ่มเป็น rough แล้ว แต่ fairway นะครับ fairway wood แต่มันไม่ได้ทำมาจาก wood นะมันเป็น metal มันเป็นเหล็กใช่ไหม
ใช่ใช่
Do you have a fairway wood or fairway metal?
I did
Okay.
this three wood
Three wood ใช่
three wood three wood
ก็ยังใช้รุ่นนี้ Epic Flash Sub Zero
ก็ เป็นของ ใช่
ทำไมไม่ใช้ตัวธรรมดาคะ
ตัวธรรมดาจะรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบฉีกหรือพุ่งเท่าตัวนี้อะค่ะก็เลยแบบเลือกตัวนี้มากกว่า
อื มตัวนี้ work
ใช่แล้วมัน work กับจีนที่สุดแล้วระยะมันน่าจะดีที่สุดใน
เพราะว่าเราเป็นคนตีโด่งใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ไม้หนึ่งนะฮะที่นักกอล์ฟเนี่ยอันนี้ก็นะครับขำๆนะครับไม่ต้องไปนะในยุคนี้เนี่ยบางทีจะพูดอะไรก็ต้องระวังคำพูดแต่เขาเรียกกันอย่างนี้นะฮะอันนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะเขาเรียกว่าไม้กระเทย ใช่ไหมครับ
I got it
มันเรียกว่าไม้กระเทยเพราะอะไรครับมันคือไม้ไฮบริดนั่นเองครับ
hybrid
ไฮบริดก็เหมือนกับเหมือนจะหญิงก็ได้ชายก็ดีอะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็คือมันเป็นการผสมกันของ
ใช่ เหล็กแล้วก็
เหล็กกับ
wood
wood มาผสมกันนั่นนะครับเฮ้ยนี่รุ่นใหม่นี่
ใช่ค่ะรุ่นใหม่
อันนี้รุ่นใหม่นะครับโอ้โห Transview กำลังขายเลยนะฮะก็คือเป็นไม้เขาเรียกว่า
อืม
Apex
เป็น
Hybrid นะฮะโอเคนี่เป็น Apex Hybrid นะครับแต่นี่เป็นตัวตีง่าย มันจะมี
ใช่
2 ตัวมันจะมีแต่ตัวโปรหน่อย แต่ไม่จะเป็นว่าโปรก็ต้องตีไม้โปรนะฮะตีของง่ายๆก็ได้นะครับ
ใช่โปรเลือกอะไรที่เข้ากับตัวเองมากกว่าได้ง่าย
ใช่นะครับทำไมถึงใช้อันนี้ครับ
ก็ตอนแรกใช้ Epic เหมือนกันค่ะแต่ว่าเหมือนมันไม่
อ่า
adjust ไม่ได้
อ๋อ ใช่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 
มัน adjust ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอไฮบริดอย่างบางสนามเราต้องการแบบระยะที่มันพอดีกับไฮบริดเช่นพา3อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 200 200กว่าบางทีเราสามารถ
อ่าฮะฮะฮะ ครับ
adjust ได้ให้เข้ากับสนามนั้น
ครับ นะฮะต่อไปเรามาดูอย่าลืมนะครับ สำเนียงไทยก็จะ iron แต่ถ้าฝรั่งก็จะ irons นั่นเองนะครับ irons irons ก็ไม่ใช่เตารีดอย่างเดียวแต่ก็คือเหล็กที่เราตีเนี่ยของมิระนะครับของญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่
Now I've heard นะครับพี่จีนฮะมิระเนี่ยนะครับ I've never used I've never even hit Miura before นะครับ but
Really?
I've heard that the irons and the wedges are buttery soft. Buttery soft ก็คือนุ่มเหมือนกับเนย
Yeah. So soft.
So soft เลย
So soft ค่ะ
เหรออย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
But why do you use Japanese club? No offense นะครับ but why do you use Japanese clubs rather than American brand clubs ครับ
I think that it's easier to hit, like it's softer than the American.
Okay. Most of the American brands.
Yeah.
Ah, that's the main reason.
Yeah, that's the main reason. Yeah.
โอเค ก็คือตอนนี้ใช้มิระ
ใช่ค่ะ
คุณใช้มิระมา How long have you been using them? How long have you been using them?
Not that long, like
ประมาณ เดือนสอง เดือน
week 2 week before the Honda LPGA.
LPGA แล้วอยู่ดีตีแล้วเข้ามือเลย
ก็ดีค่ะก็ดีเพราะตอนแรกเอามาลองแล้วก็เหมือนตีได้ก็เลยโอเค
เหรอ All the way until pitching wedge
pitching wedge
ก็คือเป็นนะครับเป็นไม้เขาเรียกองศามันจะค่อยๆเปิดเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
ใช่
รู้ loft ไหมรู้ไหมครับว่าอย่างเช่น loft ของเหล็ก7หนูใช้เท่าไหร่
โหเหล็กเจ็ดไม่รู้เลย
แสดงว่าอันนี้คือนะครับไม่ได้อินกับไม้กอล์ฟแต่อินกับการตีกอล์ฟมากกว่าใช่ไหมครับแต่
แต่ pitching น่าจะอยู่ ไม่ได้อินกับไมค์กับใช่ใช่ใช่
on average
ตีอย่างเดียวค่ะ
นะครับเฉลี่ยของเหล็ก7เนี่ยก็ถ้าเป็นพวกไม้แบบเขาเรียกว่าคลาสสิกเนี่ยก็จะประมาณ 35 องศา แต่ถ้ามันเป็นพวกเขาเรียกว่า contemporary แบบร่วมสมัยหน่อยก็จะนู่นนะบางที 31 องศาฮะ
ใช่หนูน่าจะประมาณอ่ะ
อ่าเหรอฮะแล้ว
น่าจะแบบ strong นิดนึง
ต่อไปนะครับก็คือพวก wedge นั่นเองครับ wedge ก็คือพวกไม้เนี่ยนะครับที่องศาหน้าเปิดนะฮะแล้วเอาไว้ตีพวกลูกสั้น อันนี้สำคัญมากนะฮะใครจะชนะกีฬากอล์ฟได้ต้องนะฮะมัวแต่จะ drive แต่เซลเซลเนี่ยนะครับเรื่องของไม้เรื่องตียาวๆไม่ได้นะครับ ต้อง short game ด้วย short game ของคุณมี wedge นะครับอยู่ 3 อัน อันนี้งงแล้ว
งงไหมคะ
งงค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ หนูมี pitching wedge อยู่แล้วน่าแสดงว่า pitching wedge นี้ต้อง strong strong แน่นอนเพราะว่าอยู่ดีคุณก็มี
ใช่ strong
48โผล่มา
ใช่ค่ะ pitching wedge น่าจะประมาณ45
48
44ประมาณ
โอเคนั่นนะครับทำไมก้านคุณไม่มีปล้องเลยคุณใช้ก้านแบบไรเฟิลเหรอ
กลางใช่ค่ะ ใช่น่าจะใช่นะคะหนูไม่ค่อยไอ้นี่เรื่องนี้เท่าไหร่
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
<laughs> ใช่ตีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวแต่ว่ามันก็เป็น
เอาก็คือให้พวกพี่ๆนะครับพวกที่
Japanese เหมือนกัน
แต่ที่ Transview เขาเป็นคนทำให้หมดเลย แล้วก็มีมิระสามัญนะฮะก็ได้จากที่นี่เหมือนกัน
ใช่
ก็ก้านเดียวกันเลย
ก้านเดียวกันกัน
ต่อไปครับเป็นพัตเตอร์นั่นเองนะฮะขออนุญาตนะครับแหมผมก็ซอกแซกนะฮะกับแต่ว่าเราเป็นอย่างเงี้ยคือเราจะชอบดูนะว่าเฮ้ยโปรเขาใช้อะไรกันอ่ะอันนี้ Odyssey
รุ่นเก่ามากอะ
เก่าด้วย O-Works ผมรู้จักครับ
เก่ามาก Work ใช่
In my opinion หรือ if you ask me ถ้าถามผมเนี่ยนะครับ Odyssey is แน่นอน one of the top putter brands of the world ใช่ไหม
In the world.
เป็น leading brand เลย เป็นแบรนด์ผู้นำชั้นนำเนี่ยนะฮะ แต่ in my opinion หรือ if you ask me ผมรู้สึกว่าไอ้หน้านี้มันจะนุ่มแล้วเด้งไปนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ชอบเหรอ
ชอบนุ่มมัน roll ดีมากนะคะสำหรับจีน
อ่า
ถ้ากินแบบดีๆคือ O-Work นี่คือ roll ดีมากสำหรับจีน
เหรอ จีน เดี๋ยวเราจะขอดูวงจีนนิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ
นะครับดังนั้นสุดท้ายนะครับ เราอยากจะดูวงสักนิดนึงซิว่าเป็นยังไงตี
ได้
driver เป็นยังไงอย่างนี้ได้ไหม
ได้ ยินดี
ได้เลยนะครับผมอ่ะถ้างั้นไปถ้างั้นเดี๋ยวมาดู driver ก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ
โอเค
ได้
โอ้โหเนี่ยนะครับ จะเห็นได้นะฮะ ถ้าใครชอบกอล์ฟหรือว่าสนใจกอล์ฟเนี่ยนะฮะ ก็จะ เห็นได้ว่า club speed เนี่ยนะครับ club head speed เนี่ยนะครับ 100 ไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะ <laughs> แถวบ้านก็เรียกว่า ก็คือ ผู้ชายก็ต้องเหมือนกับ <laughs> ครับผมเนี่ยนะฮะ แข็งแรงมากนะฮะ เมื่อกี้วงเนี่ยนะฮะ กอล์ฟเนี่ยมันจะต้องได้ 2D นะฮะ มันถึงจะได้เรียกว่าเล่นได้ดีก็คือมันต้องมี distance แต่มันต้องมีเรื่องของ direction หรือ dispersion dispersion ก็คือความห่างของลูกนะฮะ จะเห็นได้นะครับว่าเมื่อกี้กระจุกอยู่ 3 ลูกตรงนั้นนะครับ โอ้โหเข้าใจแล้วครับว่าทำไมถึงเป็นโปรฮะ เพราะว่าของผมเนี่ยนะฮะ แต่ผมก็ตีไกลครับ แต่ตะกี้ไกลหลุมนะฮะนั่นนะครับ
ไกล
ไกลไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ วงของผมเนี่ยนะฮะระยะทางเนี่ยมันจะสู้ได้ไหม แล้วก็ผมจะมี dispersion ก็คือเขาเรียกว่าเหมือนกับระยะห่างของลูกเนี่ยคือเป็นกระจุกกันแบบนี้นะฮะได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ
อีกไหมคะเนี่ยพี่คริส
โอ้พอแล้วครับ พี่ว่าแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย307 หลาเนี่ยนะครับ ก็สำหรับนักกอล์ฟชายเนี่ยนะครับ 300 หลาเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนจุดสูงสุดแห่งการตีกอล์ฟเลยทีเดียวครับ
ค่ะดีดีมากค่ะเพราะเมื่อกี้หนูนั่งรอนานมากเลยนะคะเนี่ยกว่าจะเห็นตัวเลขอันนี้
ทำไมล่ะครับ แหมก็นะครับใครจะไปตีเหมือนคุณล่ะครับนี่ครับ ผมซ้ายทีขวาทีเนี่ยนี่เราลบออกไปตั้งหลายจุดแล้วนะฮะแต่ว่าจะเห็นได้เลยนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องตีไกลหรือไม่ไกลเนี่ยนะครับมันไม่สำคัญเท่ากับตีแม่นแล้วก็ตีสม่ำเสมอและนี่ก็คือการเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพนะฮะระดับโลกนะครับที่ประเทศไทยนั้นภูมิใจสุดๆเลยนะครับ วันนี้จีโน่ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ที่มานะครับที่มาเขาเรียกว่าให้เกียรติคุยกับเรานะครับ แล้วก็ it's an honor and it's a pleasure นะครับ to have the chance to meet you นะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะฮะแล้วก็
ขอบคุณมาก
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า good luck with your future endeavors ก็คือแปลว่าขอให้คุณโชคดีกับเรียกว่าโครงการดีๆ ที่คุณจะทำต่อไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ I hope you win that major นะครับ แล้วก็ many majors to come นะครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากค่ะ Thank you so much.
ขอบคุณครับ Thank you so much นะครับผมครับผมนั่นก็คือ
Thank you so much.
Golf Eng นะครับ by Transview Golf นะครับ ถ้าสนใจจะซื้อไม้กอล์ฟเนี่ยนะครับก็มาที่นี่ได้นะครับ ที่ตึกเคียนหงวนถนนวิทยุนั่นเองครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ